กราบสวัสดีครับเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะครับก่อนอื่นต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกราบผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของฆาตกรโหดครับเพื่อนไอ้ท็อปครับเพื่อนได้ไปก่อเหตุนะครับบุกเข้าไปในบ้านของญาติแฟนตัวเองนะครับเป็นบ้านน้าสาวแล้วไปแทงน้าสาวเสียชีวิตครับเพื่อนนอกจากนี้นะครับยังมีลูกบุญธรรมของน้าสาวได้รับบาดเจ็บจนถึงขณะนี้ก็ยังไม่ทราบแรงจูงใจของฆาตกรรายนี้ว่าทำไมถึงลงมือก่อเหตุครั้งนี้เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังจับตัวอันตรายตัวนี้ไม่ได้ครับเพื่อนยังคงหลบหนีอยู่ในป่าแถวอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ตรงนี้เองผมจะมาสรุปเรื่องราวแล้วก็มาวิเคราะห์ให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆว่าทำไมคนคนนี้ถึงไปก่อเหตุมันมีเหตุผลอะไรถึงได้ฆ่าคนเรื่องราวนี้มีที่มาที่ไปยังไงมาฟังเรื่องราวนี้กันเลยครับผมสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองครับเพื่อนๆช่วงเวลาประมาณ 2:00 นของวันที่ 19 พฤษภาคมปีพ.ศ. 2566 ที่บ้านแม่หลายกาซองตำบลแม่หลายอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับเพื่อนๆมีครอบครัวหนึ่งนะครับอยู่กัน2คนแม่ลูกที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านแห่งนี้ลักษณะบ้านเป็นบ้าน2ชั้นครับเพื่อนตัวผู้เป็นแม่นะครับชื่อว่านางสาวชนชนกดวงในอายุ 51 ปีครับเพื่อนๆส่วนตัวของลูกสาวนะครับชื่อว่าน้องกัญญาวีอิชิซากะครับเพื่อนอายุ 19 ปีชื่อเล่นว่าน้องมิมิครับเพื่อนน้องมิมิเองนะครับเป็นลูกบุญธรรมของนางสาวชนชนกครับเพื่อนค่ำคืนที่ผ่านมานะครับน้องมิมินอนอยู่ในห้องนอนบนชั้น 2 ของบ้านหลังนี้ส่วนคุณแม่นะครับนอนอยู่ชั้นล่างครับเพื่อนช่วงเวลาประมาณ 2:00 นปรากฏว่ามีคนร้ายงัดเข้ามาในห้องนอนของน้องมิมิครับเพื่อนโดยเข้ามาทางหน้าต่างครับเพื่อนหลังจากนั้นนะครับคนร้ายก็เข้าไปในห้องนอนแล้วก็พยายามที่จะทำอะไรบางอย่างตรงนี้เองนะเป็นข้อมูลจากน้องมิมิผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้น้องมิมิเล่าให้ฟังว่าคนร้ายนะครับได้เดินไปหยิบกระปุกออมสินมันจึงเกิดเสียงดังพอเกิดเสียงดังปุ๊บน้องมิมิก็เลยลืมตาขึ้นมาดูพอเห็นมีคนแปลกหน้าพอเห็นมีคนร้ายอยู่ในห้องน้องมิมิไม่กล้าขยับตัวครับเพื่อนทีนี้พอกระปุกออมสินเกิดเสียงดังปรากฏว่าคุณแม่ของน้องมิมิที่นอนอยู่ชั้นล่างก็ได้ยินเสียงด้วยเช่นเดียวกันครับเพื่อนแม่ของน้องมิมิก็เลยตัดสินใจถือไม้ขึ้นไปบนบ้านครับเพื่อนเพราะโดยปกติแล้วน้องมิมิจะนอนแต่หัวค่ำแต่ค่ำคืนนี้ทำไมในห้องของน้องมิมิจึงมีเสียงแปลกๆเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นแน่ๆแม่ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปดูบนห้องครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดพอน้องมิมิได้ยินเสียงฝีเท้าแม่เดินขึ้นไปบนห้องตรงนั้นเองนะครับน้องมิมิก็เลยตัดสินใจตะโกนบอกแม่ว่าอย่าเข้ามามีคนร้ายอยู่ในห้องทันทีที่น้องมิมิกำลังจะเอ่ยปากกำลังจะตะโกนบอกแม่ คนร้ายก็เอามือไปปิดปากน้องมิมิจังหวะนั้นเองนะครับแม่ของน้องมิมิก็มาถึงหน้าประตูห้องนอนครับเพื่อนแล้วแม่ของน้องมิมิก็เปิดประตูเข้ามาครับเพื่อนพอเปิดประตูเข้ามาเท่านั้นนะครับแม่ของน้องมิมิยังไม่ทันตั้งตัวยังไม่ทันระวังคนร้ายก็ใช้มีดปลายแหลมที่พกมาจ้วงแทงแม่ของน้องมิมิครับเพื่อนจ้วงแทงแบบไม่ยั้งจ้วงแทงแบบทีๆทำให้แม่ของน้องมิมิล้มลงนอนจมกองเลือดครับเพื่อนพอน้องมิมิเห็นว่าแม่ล้มลงพอน้องมิมิเห็นว่าแม่ถูกทำร้ายน้องมิมิก็เลยลุกขึ้นมาต่อสู้กับคนร้ายครับเพื่อนน้องมิมิเองก็เลยถูกแทงไปด้วยกัน2แผลครับเพื่อนบริเวณใต้ราวนมแล้วก็บริเวณหน้าท้องครับเพื่อนสุดท้ายท้ายสุดพอคนร้ายเห็นท่าทีไม่ดีพอคนร้ายเห็นว่าเหตุการณ์บานปลายคนร้ายก็เลยหนีออกจากทางหน้าต่างแล้วก็ปั่นจักรยานหนีไปครับเพื่อนนี่คือเหตุการณ์ค่ำคืนอันสุดสลดค่ำคืนอันเลวร้ายของครอบครัวน้องมิมิครับเพื่อนเมื่อคนร้ายหนีออกไปแล้วน้องมิมิก็เลยตัดสินใจวิ่งลงจากบ้านมาตะโกนร้องเรียกขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านหลังจากนั้นนะชาวบ้านร้านตลาดก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองแพร่ครับเพื่อนๆให้เข้ามาตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน้องมิมิเองนะครับพอยังมีสติอยู่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจฟังแล้วก็ระบุตัวตนชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุก็คือไอ้ท็อปครับเพื่อนๆไอ้ท็อปเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับเพื่อนชื่อจริงๆของไอ้ท็อปก็คือนายกิตทีเที่ยงดีอายุ 28 ปีครับเพื่อนเป็นชาวบ้านแม่ยุ่นตำบลปงป่าหวายอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับเพื่อนคนคนนี้ไม่ใช่คนอื่นคนไกลกับครอบครัวน้องมิมิครับเพื่อนอดีตของไอ้ท็อปมีศักดิ์เป็นหลานเขยของคุณชนชนกตรงนี้เองนะครับไอ้ท็อปก็เลยรู้จักครอบครัวนี้เป็นอย่างดีรู้จักทางหนีทีไล่ในพื้นที่แห่งนี้ก่อนหน้านั้นนะครับไอ้ท็อปเองมาได้เมียมาได้ภรรยาเป็นหลานสาวของคุณชนชนกอยู่ที่บ้านแม่หลายกาซองนี่แหละครับเพื่อนๆแล้วอยู่กินกันมาหลายปีแต่ระยะหลังมาเริ่มมีปัญหามีปากมีเสียงกันเนื่องจากว่าไอ้ท็อปเองเนี่ยทำตัวเกเรหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ฝั่งครอบครัวของคุณชนชนกฝั่งญาติๆของเมียมักจะดูถูกไอ้ท็อปตรงนี้เองคือคำบอกเล่าของคนในพื้นที่คนที่มามุงดูเหตุการณ์จนในที่สุดนะเมื่อประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนไอ้ท็อปกับภรรยาก็ได้เลิกลากันแล้วไอ้ท็อปก็เลยตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าไปทำงานที่ร้านวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งที่ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ครับเพื่อนหลังจากไอ้ท็อปเลิกลากับภรรยาไปตรงนี้เองมีการส่งข้อความมีการโทรมาหาภรรยาอยู่เรื่อยๆว่าจะเข้ามาฆ่ายกครัวว่าจะเข้ามาทำร้ายบางครั้งก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาเผาบ้านทิ้งทั้งตระกูลนี่คือคำพูดคำจาของไอ้ท็อปหลังจากเลิกลากับภรรยาไป สุดท้ายท้ายสุดไม่รู้ว่าอะไรเป็นเหตุจูงใจที่ทำให้ไอ้ท็อปมาก่อเหตุครั้งนี้ ตรงนี้เองนะครับผมได้ไปหาข้อมูลจากแหล่งข่าวท้องถิ่นในจังหวัดแพร่ เขาบอกประมาณว่าไอ้ท็อปน่าจะมีความประสงค์ต่อชีวิตน่าจะมาก่อเหตุชำระแค้นมากกว่ามาชิงทรัพย์เพื่อนๆอีกหนึ่งประเด็นที่มีการพูดถึงนั่นก็คือประเด็นเรื่องของการข่มขืน เนื่องจากเจตนาของไอ้ท็อปมันค่อนข้างที่จะชัดเจนว่ามันต้องการเข้าไปในห้องของน้องมิมิครับเพื่อนๆตรงนี้เองมันอาจจะหวังข่มขืนหวังอนาจารน้องมิมิก็เป็นไปได้ เนื่องจากเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวจึงไม่สามารถเดาได้ว่าแรงจูงใจของไอ้ท็อปคืออะไร อีกหนึ่งประเด็นคือยังจับตัวไอ้ท็อปไม่ได้ครับเพื่อนก็เลยไม่รู้ต้นสายปลายเหตุที่แท้จริงว่าทำไมมันถึงเลือกบุกมาที่บ้านของน้องมิมิทั้งที่มันมีความแค้นกับบ้านแฟนของมัน ตรงนี้เองนะครับมันอาจจะเป็นการฆ่าฝากหรือว่าหวังข่มขืนน้องมิมิหรือหวังชิงทรัพย์มันได้หลายประเด็นครับเพื่อนจึงยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะไอ้ท็อปยังหนีอยู่ สุดท้ายแล้วนะครับเหตุการณ์นี้ก็จบลงด้วยการสูญเสียครับเพื่อนแม่ของน้องมิมิก็คือคุณชนชนกดวงในได้เสียชีวิตลงในที่เกิดเหตุ เนื่องจากทนพิษบาดแผลไม่ไหว ส่วนน้องมิมิเองนะครับณขณะนี้อาการปลอดภัยแล้วเพื่อนๆได้รับการช่วยเหลือได้รับการส่งตัวไปที่โรงพยาบาลจังหวัดแพร่เพื่อทำการรักษาจึงพ้นขีดอันตรายครับเพื่อนส่วนตัวไอ้ท็อปเองนะครับหลังจากหลบหนีไปนะครับมันได้ย้อนไปที่ทำงานของมันนั่นก็คือร้านวัสดุก่อสร้าง แล้วก็ไปขโมยรถกระบะเก่าๆคันหนึ่งในร้านวัสดุก่อสร้างใช้เป็นยานพาหนะในการหลบหนีเพื่อนมันเองนะครับได้หนีไปในพื้นที่ป่าบ้านสวนหลวงตำบลปงป่าหวายอำเภอเด่นชัยจังหวัดแพร่ครับเพื่อนตรงนั้นเองนะเป็นป่าลอยต่อของหลายจังหวัดครับเพื่อนเป็นป่าผืนใหญ่อยู่พอสมควรไอ้ท็อปเองเคยเป็นทหารพรานเก่าจึงมีความเชี่ยวชาญในการเดินป่า เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ติดตามไล่ล่าตัวไอ้ท็อปต้องใช้ความระมัดระวัง อาจจะเพลี่ยงพล้ำอาจจะเสียท่าได้ และประเด็นสำคัญไอ้ท็อปมีความเชี่ยวชาญในการใช้อาวุธทุกชนิด เนื่องจากว่าได้รับการฝึกฝนในช่วงที่เป็นทหารครับเพื่อน ตรงนี้เองไอ้ท็อปจะมีความชำนาญเป็นพิเศษ ส่วนประวัติของไอ้ท็อปนับเคยต้องโทษคดียาเสพติดเป็นผู้เสพรายใหญ่เป็นผู้ค้ารายย่อยครับเพื่อน และนอกจากนั้นนับไอ้ท็อปเองยังเคยต้องโทษในคดีผลิตอาวุธปืน ไอ้ท็อปทำปืนเถื่อนขายด้วยครับเพื่อน นี่คือประวัติของฆาตกรรายนี้ เมื่อประวัติเป็นแบบนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยเปิดยุทธการจับตายครับเพื่อน ถ้าหากไอ้ท็อปไม่มามอบตัวเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าจะจับตายสถานเดียว เนื่องจากว่าไอ้ท็อปเป็นตัวอันตรายครับเพื่อน ถ้าจะเข้าป่าไปพูดไปคุยไปเจรจาอาจจะเพลี่ยงพล้ำเสียท่าไอ้ท็อปได้ ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยขีดเส้นตายให้ไอ้ท็อปออกมามอบตัว ถ้าไอ้ท็อปไม่มามอบตัวอาจจะเหลือแต่ตัวไม่มีลมหายใจ สุดท้ายท้ายสุดนะครับก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสามารถจับกุมตัวคนร้ายมาดำเนินคดีได้ หรืออาจจะเป็นทางออกทางสุดท้ายนั่นก็คือจับตายไอ้ท็อปคนคนนี้เป็นตัวอันตรายเป็นตัววายร้ายเกินกว่าที่จะเยียวยาเพื่อนๆนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาเสนอเกี่ยวกับข่าวอาชญากรรมเกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้ท็อปเพื่อนๆเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมไปกด Subscribe ไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกระผมด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม